อันให้ข่อยถามนะพี่น้อง ม่วนสิไปคอมเมนต์ไอ้เขาเจ้าแหม ที่เวลาเขาลงติ๊กต็อกลงหยังอะแหม ขอดูหน้าสดหน่อย ขอดูหน้าสดหน่อยแหม มันเป็นอีหยังบ่ ฮะ มันเป็นโรคจิตอยู่บ่ มันเป็นเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยัง โมเดลลิ่งบ่ หาดาราเข้าสังกัดบ่ หรือจั่งใด ไปขอเบิ่งหน้าสดเขาเฮ็ดหยัง เขาเฮ็ดฟิลเตอร์ก็ไปว่าเขา ไปว่าเขาเฮ็ดหยัง อยากเบิ่งหน้าสด อยากเบิ่งไปเฮ็ดหยัง เป็นคนหานักแสดงไปแสดงหนังซั่นบ่ ฮะ โอ้ เขาใส่ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เขามาปกปิดฝ้า ปกปิดไอ้ฮอยสิวฮอยหยังก็ดีละตั๊ว คือเจ้าของหน้าตาดีซั่นบ่ อยากให้เขาเอา แล้วเจ้า ถ้าเจ้าเห็นหน้าสดเขา ถ้ามึงเห็นหน้าสดเขาแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สิดีใจหรือสิหัวเราะ แล้วมึงสิได้หยัง ได้หยังกับหน้าสดเขา โอ้ ปวดหัว ฝากไว้บอกแหน่เด้อ บ่ต้องคอมเมนต์ว่าอยากเห็นหน้าสดเขาดอก โอ้ แปลกคนเนาะ ว่าเป็นเจ้าของเป็นไอ้โมเดลลิ่ง ขอดูหน้าสดหน่อย ทำไมเก่งจริงเปิดดูหน้าสด เบิ่งหาสแต็กหน้าสด โอ้ บ้าบอคอแตก ไปหาหมอเด้อพวกเจ้าอะ ขอเบิ่งเฮ็ดหยังเขาหน้าสดเขา เขาหน้างาม หน้าหยังก็เรื่องของเขา แม่นแล้วเจ้าของงาม ของอันนี้ก็เฮ็ดไอ้กล้าโชว์หน้าสด ก็ต้องให้เขาซื้อโทรศัพท์มาหมื่นสองหมื่นหาสแต็ก เขาก็ซื้อไอ้ซัมซุงฮีโร่มาใส่ตั๊ว โอ้ เขามีโทรศัพท์แพง เขาก็ใช้แอป ใช้ติ๊กต็อก ใช้ฟิลเตอร์เขาตั๊ว โอ้ สมองอะ โอ้